สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้าไม่มีออกนะคะ พี่น้องปะปนกันไปเนาะ ว่าลายยาห่างเนาะพี่น้องเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้าวันที่1นะคะ วันที่1เดือน9นะคะ ปี64นะคะ แนวทาง หวยรัฐบาลนะคะ รัฐบาลละเอารัฐบาลไทยนะพี่น้องโอ้ยไปหมดแล้วสมองแอดมิน วันนี้นะคะตัวที่แอดมินเจาะมาได้นะคะก็จะเป็น0 4 2 1 7 4 8 1นะคะ แล้วก็จะเป็น2 9 8 7แล้วก็1 7แล้วก็จะเป็น9 3แล้วก็จะเป็นชุดกันนะคะก็จะเป็น97นะคะแล้วก็จะเป็น98นะคะ ส่วน3ตัวนะคะ3ตัวก็จะมี8 9 3 2 3 6 6 7 9 7 1 8 นะคะ อย่าลืมไปกลับเนาะพี่น้องไปกลับทุกครั้งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมี 81 นะคะ แล้วก็ 17 93 แล้วก็ 98 นะคะ ส่วน 3 ตัวที่ชอบนะคะก็จะเป็น 718 นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า